อย่าเบาๆอันนี้ไม่เบาแล้ว
เดี๋ยวรอรอรอ
เออ อย่างนี้ เออ
ก็ไปชมว่าเขาเขี่ยมันเขาก็เลย
จุดนี้มาทนุถนอมหน่อย เออ
อาร์มจัดเต็ม
ไม่ไม่ลืมไปว่าเส้นนี้มันบางไม่ควรเขียนเลยเส้นนี้มัน
เออ
เขี่ยนี่เขาต้องนับไปกี่ครั้ง
อืม เราหมุนสิบครั้งก็นับสักสิบครั้งก็พอเขี่ยเนี่ย อันนี้มันเกินสิบแล้วเนี่ย
เหรอ
ก็จัดหนึ่งสองสามเนี่ยก็สาม
ครับมาพี่พงษ์อุ้ย
ทนุถนอมน้องหน่อย น้องอุตส่าห์อยู่เป็นเพื่อน
หนอมน้องหน่อย ตรงไหม
ไปตรงพี่พงษ์
แถวนี้มันจะอยู่แถวนี้
ไปไป
อืม
ก็จะอยู่แถวนี้ครับ
อ๋อ อยู่แถวนี้เหรอ
อ่า
ตรงนี้ใช่ไหม
ได้
ได้ไหม
บอกว่าพี่เส้นนี้มันทนุถนอม
เส้นนี้มันบางเส้นนี้มันบาง
เออ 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 ขนาดนี้ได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 ้ผ่อนแรงหน่อยพี่อย่าช้าไปก้อยอืมอืมได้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 
ได้ไหม
ถ้าเส้นนี้กดแรงมันจะชาไปก้อยเราต้องผ่อนแรงหน่อย
แล้วในวันนึงแบบคือเข้าใจนะคนเราเช้าเช้ามันก็ยังตั้งใจอยู่แต่บ่ายๆก็จิ้มได้กดได้จิ้มได้กดได้ก็จบละยังไงพี่น้องได้ไหม
ได้ได้ได้
ต้องบอกนะ ถ้าได้ไม่ได้ต้องบอกนะ
อืม
ทำอะไรนี่อาจจะเป็นวันที่ยี่สิบหกแน่เลยจันหรือเป็นยี่สิบเจ็ดอะไรลองดูก่อนแล้วกันนะถ้าวันที่หกก็พาเข้า
วางก่อนพี่ต้องถอนก่อน
วางก่อนปล่อยปล่อยปล่อยก่อนนะปล่อยก่อนครับ
ต้องปล่อยก่อนปล่อยก่อนแล้วก็วางลงใหม่แล้วค่อยๆยกมือขึ้นอ่าถ้าอย่าอย่ารวบรัดพี่จ๋าเลยอย่ารวบรัดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ้า
ปล่อยก่อนแล้วเซตเซตสองค่อยค่อยเป็นค่อยเป็นขยับเงี้ย เอ้ยวนกลับด้วยครับมีวนกลับด้วย
เนี่ย
มันมีวนกลับด้วย
ฮะเอาจริงเหรอ
เออวนกลับไปสิบแล้วครับ
อืมอ่าห้าสี่
เพราะว่าทำงานเรารอ
ห้า หก
เพราะว่างานเรารออยู่แล้วแล้วงานเรา
เจ็ด แปด เก้า
งานเราก็เรื่อยอยู่แล้ว
สิบอ่าเคลียร์
แล้วก็เขี่ยใช่ไหม
ปล่อยปล่อยช้
ถอนถอนถอน
แต่ละวัน
าๆใช
เอ อ
่
น้องอาร์มเขายังเข้าใจเลย พี่พงษ์ต้องเข้าใจด้วยสิถอนช้าๆ
พี่พี่ใจลอยอยู่
อย่าให้เส้นหน่อยสิพี่เส้นมันอยู่ตรงนี้เส้นที่เรากดเนี่ยอ่าทำไมเดี๋ยวนี้พอคุยถึงหน้าหน่อยคิดถึงเมียเชียวอยากกลับไปหาเมีย
โอเคแล้ว
โอเคท่าต่อไปค่ะอาจารย์ค่ะ